สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน TikTok หรือว่าทางด้าน YouTube นะครับ โอเค เรามาพบกันอีกครั้งวันนี้ครับ สำหรับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ในแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ โอเค เข้าไปเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ วันนี้ว่าจะเดิน 3 ตัวเรียงนะครับ 3 ตัวเรียง ดูซิว่าจะได้เล่น ประมาณไหนนะครับ3ตัวเรียงทั้งไปทั้งกลับนะครับ ก็เป็นหมากที่ คนส่วนใหญ่ก็เดินอยู่แล้วเนาะก็ถือว่าย้อนมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามกด ถูกใจแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน TikTok หรือว่าทางด้านช่อง YouTube ช่องคัมภีร์หมากฮอสเช่นเดียวกัน นะครับ ก็ฝากเข้าไป หากใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มหมากฮอส ไทยบ้านอีสานอินดี้ทางด้าน Facebook ก็เชิญได้นะครับ ยังรับสมาชิกอยู่เรื่อยๆนะครับ มีการสนทนา มีการ แสดงความคิดเห็นในเรื่องของการเล่นหมากฮอสนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เราเจอญี่ปุ่มนะครับ3ตัวเรียงได้เล่นแล้วครับ3ตัวเรียงเจอญี่ปุ่ม ผมเล่นสูตรนี้เนาะหลายๆท่านที่ติดตามผมก็จะเห็นสูตรนี้ประจำนะครับ3ตัวเรียง วันนี้จะชื่อ3ตัวเรียงนะครับจะตั้งชื่อว่า3ตัวเรียงก็น่าจะได้เดินอยู่หรอกเพราะว่าเป็นแต้มที่ ไม่ค่อยโดนบังคับไปทางอื่นมากนะครับเพราะว่าเราตั้งใจเดินอยู่แล้ว นะครับ26 23เขาต่อก่อนเลยนะครับ มาแปลกครั้งนี้เขาต่อก่อนเลยคนนี้น่าจะรู้เกมดี เราก็12ไป16ก่อนนะครับก็สามารถเลือกเล่นได้นะครับ <coughs> ขึ้นมาทีนี้ ให้เดินระวังดีๆนะครับแต้มนี้ก็ มีจุดดีจุดด้อยทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งเราที่เล่นก็ให้ระมัดระวังให้ดีๆ พอหลังจากหมากที่ปะทะกันเสร็จหมากเราจะเสียเปรียบในเรื่อง การยึดพื้นที่เนาะเพราะว่าฝั่งคว่ำจะขึ้นสูงกว่านิดนึงนะครับ ให้เราเดินระวังให้ดีๆเพราะถ้าพลาดเขาก็เข้าฮอตได้เร็วนะครับ สำหรับการรับอีปุ่มทรงนี้เนาะ สำหรับคนที่ รับอีปุ่มในทรง3ตัวเรียงแบบนี้นะครับ <coughs> ก็ฝากติดตามนะครับทางด้าน TikTok หรือว่าทางด้านช่อง YouTube เนาะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ คู่แข่งแทรกมาเลยนะครับ เราต่อดีกว่าไหม ต่อไปเลยเนาะเพราะว่าเขาก็เหลือไม่เขาก็เหลือพอๆกันกับเรา ต่อเราก็ชิงความเข้าฮอตเหมือนกันนะครับเขาขึ้นมาเขายังเข้าไม่ได้ เขายังเข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับเขาขึ้นมาเขายังเข้าไม่ได้ แต่เรานะเข้าได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้กั้นไว้ เขาช้ากว่าแล้วทีนี้ <coughs> 26 22หรือเปล่า จริงๆเขาต้องกั้นก่อนนะ31 27ก่อนที่จะเดิน17 14นะครับ มีคนเข้าดูอยู่1ท่านนะครับในห้องอ้าวแสดงว่ายอมหรือเปล่า จะเดินให้กิน2เลยนะเนี่ยแสดงว่าเขารู้หมากแล้วครับเพราะว่าเขาจะแพ้นะครับ ต่อไป3ตัวเรียงเดินก่อน มาดูว่าจะได้กินไหมนะครับอาจจะได้เล่นไหมไม่ใช่จะได้กินไหมนะครับพูดถึง กลัวอย่างเดียวกลัวโดนตัดหน้าเพราะฉะนั้นเราย่อส่วนไปก่อนเนาะแล้วเราไปสามเรียงทีหลัง เห็นไหมเขาตั้งใจจะมาทรงนี้อยู่แล้วนะครับ ผมตั้งใจจะขึ้นสามเรียงนะครับแต่ว่า แบบเดิน ย่อส่วนก่อนเพื่อป้องกันการโดนตัดหน้านะครับ เราสามารถดัดแปลงการเดินได้เช่นนี้ก็ได้นะครับนี่ก็3ตัวเรียงเหมือนกันนะครับแต่ว่า เดินย่อนิดหนึ่ง ไม่ให้เขาตัดหน้านะครับ เขาพุ่งมาลักษณะนี้เราก็หลบเนาะ เราไม่ยอมให้เขาต่อสองแน่นอน เราก็หลบ เบียดขึ้นไปเตรียมต่อ2นะครับถ้าไม่หนี8มา12โดนต่อ2แน่ๆ เขาหนีมา เราก็บีบเข้าไปเพราะว่าเราตัวนี้เราได้เข้ามุมก่อน แต่เขาเข้ามุมช้ากว่านะครับ <coughs> จริงๆแล้วถ้าคู่แข่งเดินดีๆเมื่อกี้ก็เสมอได้นะครับ เกมที่1นะที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่เมื่อสักครู่นี้ ที่พลาดตรงไม่กักเราก่อนเนาะ3ตัวเรียงนะครับวันนี้ ขึ้นชื่อว่า3ตัวเรียง สอนไปยังไม่แทรกยังไม่แทรกครับจริงๆก็แทรกได้ แต่ยังไม่แทรกนะครับรอจังหวะนิดหนึ่ง <coughs> อ้าวนะครับตรงนี้ เราต่อ2ก่อนดีกว่าไหมเราต่อ2ไปก่อนเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแล้วเราจะกินไหน นะครับต่อ2ไปอย่างนี้ก่อนแล้วแต่เรากินด้วย19นะครับ แล้วให้เขาเข้าฮอตแล้วเราก็ฆ่าฮอตนะครับ เรากินไปอย่างนี้แล้วเราก็บังคับให้เขาเข้าฮอต แล้วเราก็20ไป24ไป20อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เขาก็แพ้นะ เขาแพ้นะครับ บังคับให้เข้าฮอตนะครับแล้วเราก็ฆ่าซะนะครับเราก็ฆ่าซะ ตัวนี้ก็คลายความกังวลไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เส้นเข้ามา <coughs> ยึดตัวนี้ก่อนยึดตัวนี้ก่อนนะครับ ให้เลือกกินนะครับเราก็เลือกกินสองฝั่งนี้ดีกว่า นะครับโอเคโทษที กินไปนะครับ โอเคชนะไปนะครับ3ตัวเรียงนะครับ วันนี้ใช้ชื่อว่า3ตัวเรียง เอา3คู่พอประมาณเนาะเวลาจะได้ไม่มากเกินไปแล้วก็ ไม่น้อยเกินไปนะครับสำหรับการจัดทำชุดวิดีโอ ครับ เราเดินหลังเหมือนเดิมนะครับเกมแรกเหมือนเดินหลังเหมือนเดิมนะครับ หลายๆท่านที่เขาขยันเล่นก็ คะแนนสูงๆไปหมดแล้วครับ <laughs> แต่เรามีเวลาน้อยมากวันละชั่วโมงนี่ ยังยากเลยนะครับที่จะ ได้เล่น เราตั้งใจ3ตัวเรียงเนาะดูซิว่านั่นเราจะเบียดแล้ว เราเป็นทรงดาวไปก่อนนะครับ เขาอาจจะบังคับให้เขาเล่นที่ปุ่มก็ได้นะครับบังคับเขาเล่นที่ปุ่ม น่าก็เจอเราเหมือนเดิมที่ปุ่มทรงเดิมดูซิว่าคนนี้จะแก้ยังไงนะครับ ถ้าอย่างนี้แพ้นะครับ12 16เลยนะครับตัวนี้แพ้เราเป็นล็อกแพ้นะครับเนาะ เป็นล็อกแพ้นะครับ เราบีบขึ้น6ไป10แล้วเตรียม10ไป14นะครับ เตรียม10ไป14เขาน่าจะ27 24แหละ ตามรูปทรงหมากจะมาต่อ2อ๋ออาจจะเดินรอนิดนึง เราก็10 14ไปก่อนเตรียมต่อ2นะครับ ได้ทุกทางได้ทั้งหมายเลข19แล้วก็หมายเลข17ได้ทั้ง2ทางนะครับ ถ้าเขาไม่หลบนะ เขาน่าจะเดิน27 24 <coughs> ขอบคุณทุกๆการกดถูกใจในช่อง TikTok แล้วก็ทุกๆการติดตามในช่อง YouTube นะครับ มาอย่างนี้เราก็ไปอย่างนี้นะครับ เขากินมาทางนี้ก่อนเราก็กินไปทางนู้นนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้กินไปก่อน ก็อาจจะแทรกกินด้วยกับเรา24เป็น19ยอมไปนะครับเขาน่าจะรู้ดีหมากนี้ได้เปรียบ ไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ สามตัวเรียงนะครับวันนี้เล่นสามตัวเรียง โอเค จะเบียดไหมนะครับจะเบียดไหมนะครับตัวนี้ ยังไม่เบียดยังไม่เบียดเนาะเราขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน อ้าวไปตัวนี้เราก็ไปตัวนี้นะครับไปทรงนี้ ไปทรงนี้เรา ปิดนี่ก่อน25 21ก่อนไม่ให้เขาต่อได้นะครับ7มา10ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ23 19ดีกว่าต่อไปทรงนี้ดีกว่านะครับ ต่อขึ้นไปเขาน่าจะกินเขาน่าจะเดิน6มา10แหละ7มา10พอดีอ้าวไม่เดินล่ะแทรกได้ไหมนี่ แทรกไปเลยดีกว่านะครับมัน เหมือน ท้าทายดีแบบนี้นะครับ เขาต้องต่อเพราะเขาถ้าเขาเดินหนีเขาอันตรายเลยนะครับตัวนี้ ขึ้นไปต้านไว้ก่อนเผื่อเขาขึ้นมาเนาะ ขึ้นไปต้านไว้ก่อน ขึ้นมาแล้วจนได้นะครับ21 17หรือ18 15สองใจนะครับจะพุ่งขึ้นไปก็กลัวโดนต่อ อ้าวยอม คู่แข่งยอมเลยยังไม่ชนะนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับวันนี้ ยังไงก็ได้เล่น3ตัวเรียงทั้ง4เกมแล้วนะครับเหลือคู่หนึ่งนะครับ เหลือคู่หนึ่ง <coughs> โอเควันนี้คู่นี้เราเดินก่อนนะครับเราเดินก่อน3ตัวเรียงนะครับวันนี้ ตัวนี้ก็น่าจะได้ถ้าเขาไม่ตัดหน้าก่อนเนาะ ถ้าเขาไม่ตัดหน้าก่อนก็น่าจะได้เดินนะครับตัวนี้ รอดูก่อน สามตัวเรียงสามตัวเรียงโอ้คือเจอกองโจรพอดีเลย เจอกองโจรไปนะครับกองโจรไป ตัวนี้เข้ามาปุ๊บ31 27ก่อนปิดเป็นให้เป็นกันไกลเนาะให้เป็นกันไกลนะครับ24 19 24 19นะครับ เขาต่อก่อนนะครับ3ตัวเรียงแปลงเป็นกันไกลนะครับสำหรับเกมนี้สำหรับเกมนี้25 22หนุนมานะครับทรงหมากมันมาอย่างนี้แล้วเราก็ต้องหนุนเนาะ ฉีกออกไปให้เดินยากๆหน่อยฉีกออกไป เสียดายน่าจะแทรก22 18ไม่เป็นไรได้เดินไปแล้วนะครับ ได้เดินไปแล้วก็ไม่เป็นไร ตั้งทรงหมากไว้ก่อนนะครับเตรียมตั้งต่อ 6มา10เราแทรกดีไหม22 18ไปเลยครับ22 18เขาหนีเราต่อดีไหม18 15เนาะต่อเพื่อหลบทางไปเข้าฮอตนะครับ เพื่อหลีกทางตัวเองเขาต่อได้นี่หว่า <laughs> เขาต่อได้71ลืมไปว่าเขาต่อได้จังหวะนี้ แต่เราก็หลุดนะเพราะว่าเราจะแทรกไปหมายเลข16ได้นะครับเราก็หลุดเหมือนเดิม โอเค เบียดขึ้นไปโอ้3ไม่3เมื่อกี้ไม่มี3ไม่มี3โทษทีนึกว่ามี3ไปก่อนเขากินไหมนะครับถ้ากินเรากินด้วยเขาไม่เข้าอยู่แล้วนะครับตัวนี้7ไป2ก่อนไม่เข้าตรงๆ19 24เรา30 26 <laughs> รอเขาเดินก่อนอ้าวตอนนี้ เดี๋ยวนะ กิน2ดีกว่าไหม กินนี่จับกิน2เฉยๆนะครับ กินความได้เปรียบเรื่องหมาก หนีมา จับกิน1ซะนะครับไม่กิน2ก็กิน1ซะ เอาให้เลือกกินอ๋อไม่ใช่ให้บังคับให้กินหมากนี้นะครับเราก็ต้องกินไป ทีนี้หนีมา เข้ากินตัวนี้นะครับไม่ให้เขาออกได้ โอเคนะครับก็ชนะไปทั้ง6เกม3ตัวเรียงเดี๋ยวโอ้ยอีกเกมหนึ่งโทษที ลืมไปเลยว่าเดี๋ยวอีกเกมหนึ่งโทษทีโทษทีโอเคครับโอเค รู้สึกว่าเกมนี้มันจะยืดยาวนิดนึงเนาะ ก็เลยนึกว่าเกมที่2ไปแล้ว โทษทีนะครับเหลือเกมหนึ่ง ผ่านไปแล้ว5เกมได้เดิน3ตัวเรียงทั้ง2นะครับตัวนี้น่าจะเหมือนพุ่งหัวไหมเราแทรกให้เป็นพุ่ง8ก่อนเลยแทรกให้เขาเป็นพุ่ง8อ๋อเขาต่อนะครับ30 25เขาต่อ30 25เราก็6ไป10ก่อนสิ6ไป10ก่อนนะครับ ขึ้นมา เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ต่อค่อยๆอย่างนี้ก่อน 82ไปก่อนนะครับ เกมเมื่อสักครู่ยาวเล่นยาวผมก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าจบเกมจบไปแล้ว6เกมนะครับเอาสลับไปซีที่ สลับไปซีไปที่ นะครับสลับไป โอเคนะครับ ต่อมา น่าจะเสียเปรียบนิดๆนะครับเรานะไม่ใช่เขา เสียเปรียบหมากอยู่ต่ำกว่านิดหน่อยนะครับตัวนี้ เขาต้องกันหมากเราไว้ก่อน ไปทางนี้นะครับ16 19ขึ้นมา19 23มานี้สูสีนะครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมาก ไปตามหน้ากระดานครับเดินได้แค่ไหนไปแค่นั้น2ตัวล่างเราเดินไม่ได้แล้วนะครับ2ตัวล่างเราเดินไม่ได้ก็ขึ้นมา ไปตามหน้ากระดานที่เดินได้นะครับเราเข้าฮอตไป23 26เพราะว่าต้องกอดคู่กันเข้าแต่เขาเข้าได้ตัวเดียวแต่เรากอดคู่เข้าได้นะครับ เราสามารถจูงกันเข้าได้ เอา ดูซิว่าเขาจะทำอะไรมา หนีก่อนผมกลัวโดนฆ่านะครับกลัวโดนฆ่าฮอต ต้องขออภัยนะครับหากเสียงไม่ชัดหรือว่ายังไงนะครับ <coughs> เอาละจับกินเราเอ้า เขาก็ย้อนไปนี่สิ <laughs> เขาจับพลาดนะครับก็น่าจะอ่านไม่ถึงน่าจะอ่านถึงนะจับแบบนี้ก็โดนโอเคครับ จบเกมจริงๆทีนี้6เกมละโอเคครับ3ตัวเรียงขอบคุณครับ